ไปเล่นทรายที่ไหน
พัทยา
โอ้โห ใช่แล้ว อันนี้อะไรครับ ทอดมันอะไร
แม่มันกุ้ง
ทอดมันกุ้ง
แม่ปลาหมูบุ
ตกลงไปนี่ที่ปลาบุ๋งบุ๋งกินบิลบอร์ดเลย เลิงล่าสุดๆเลย บิลบอร์ดนอนดูอะไรครับลูก
ไฟ
ดูไฟ ไม่ใช่ เราไม่เข้าธีม เราต้องดูอะไร
ดู
ดู
ตา
ดูดาว
ดู ดาว
ทุกสัญชาติเลยนะครับ อร่อยไหมครับ เยี่ยมไหม เยี่ยม อูเยี่ยมเหรอครับ โอ้อันนี้คือสนุกกว่าข้างล่างเยอะมาก ระวังระวังพี่บอสว้าชนชน ชน hit the barrier Family B Journeys Welcome to Family B Journey บิวพูด Journey สิ
เจนนี่
วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
เพื่อนชาย
ไปเล่นทรายที่ไหน
พัทยา
โอ้โห ใช่แล้วบิลบอร์ด let's
โก้
เย่ด้วย เย่ด้วย
เย้
เย่ ก่อนไปเล่นทรายเราไปไหนก่อน
ไปกินข้าว
ไปกินข้าวไปให้อาหารปลาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่คะ
ที่ไหนเอ่ยที่ป้าบุญคาเฟ่นะคะ ทริปสองวันหนึ่งคืนแบบเฉพาะกิจอีกแล้ว เพราะว่าเราได้ราคาโรงแรมโปรโมชั่นมานะ เป็นราคาที่ Space พัทยา ก็จะพาพี่บอดไปเล่นสวนน้ำ เราดูอากาศมาแล้วว่าฝนจะไม่ตกที่พัทยานะคะ ต้องลองดูนะพี่บอดฝนจะตกไหมลูกตกไหม ไม่ตก ไม่ตกขอให้ไม่ตกนะ โอเคไหมครับ
โอเคครับ
อ้าวสะอึกสะอึกสะอึก
ป๊าป๊าปิด
ปิดอะไร
ป๊าป๊าปิดอันนี้
ปิดหลังคา
ไปหลังคา
ครับผม Amazing Jingle Bell ฝนตกมาตลอดทางแต่ว่าถึงแล้วฝนไม่ตก เออเหอะระวังระวังระวัง ระวังชน ยืนก่อนบิลบอร์ด นี่ไปดูไปดูไดโนเสาร์ไหมครับ ไปเลย ลุย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่บอร์ดสวัสดีพี่มินเนี่ยนสิ สวัสดีค่ะ ไม่รู้สัตว์เยอะมากเลยบิลบอร์ด
แม่
แพะ ไหนครับ แบะโอ้ยแพะลงไปในชามข้าวเลยพี่บอดดูไดโนเสาร์พี่บอดดูฟันไดโนเสาร์สิเขาแปรงฟันหรือเปล่าอ้าพี่บอด bye bye เร็ว bye bye ไดโนเสาร์ bye bye ครับ สวัสดีครับ ไดโนเสาร์เราได้โต๊ะหนึ่งร้อยสองนะคะ ก็คือจริงๆคุยกับแอดมินตั้งแต่เช้านะคะ บอกว่าคนไม่เยอะ แต่รถก็คือจอดฉ่ำอยู่นะ <laughs> รถเยอะอยู่นะ พี่ว่าระวังลื่นนะ เยอะอยู่นะ แล้วคนก็แน่นด้วย อาจจะเพราะว่าเอ้ยฝนไม่ตกด้วยอ่ะ เอาจริง ว้าวพี่บอดปลาเยอะมาก เดี๋ยวเราโมแต่ถ่ายเราตกนะไอ้บอดสะบัดเลยมามาช่วย
พี่บัวบอกว่า
อะดู
ไม่ได้นะ
อู้พี่บอดดูสิเต็มเลย
โยนลงไปในบ่อน้ำได้ไหมไม่ได้
เยอะไหมครับ เยอะไหมบิว
เนี่ย
โอ้เยอะมาก
เยอะมากเอาบีบอร์ดสะบัดอีก ใช้มือขวาสิบีบอร์ดใช้มือขวา อร่อยไหมครับ อันเนี้ยอร่อยเป็นไง
อะไรคะ
อร่อยขนาดไหน อร่อยเป็นไง อร่อยมากเลยเหรอโอ้ อันนี้อะไรครับ ทอดมันอะไร
แค่มันพูด
ทอดมันกุ้ง อร่อยขนาดไหน มากไหม มากไหมครับ
นะคะ
อืม
อืม
โห
กินปากเลยเคี้ยวๆนะลูก
อร่อยมากไหมครับ เคี้ยวเคี้ยวกลืนนะ ดักลงน้ำไปก่อนลงน้ำกับพี่ดักไหม วันนี้ปีกไม่สบาย พี่ว่าอย่าตกน้ำนะ <laughs> เฮ้ยลงไปแล้ว ตกลงไปนี่พี่ปลาบุ๋มบุ๋มกินบิลบอร์ด กินอะไรนะครับ
ไม่ใช่หรอก
กินแครอทเหมือนใคร
มันมีบุตร
แต่อันนี้บิวบอร์ดของบิวบอร์ดไหม ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่คะ
อ่ะให้พี่แพะให้พี่แพะ อ้าปากว่าพี่แพะอ้าปาก
อาปากแล้วลูก
อ้าปากแล้วพี่บอร์ดใส่ลงไป
ให้เลย
เต่า
<laughs> ให้ความหวังสุด
เต่าเต่ามาเดิง
ๆ เต่า
พี่บอกให้เลยจะหมดแล้วครับ
ให้เลยให้ให้ให้
เต่ามาเดิง
เต่าไม่เดินลูก อย่ายื่นนิ้วไปนะ
เต่า
เดี๋ยวเขาคิดว่านิ้วเป็นแครอทนะ Amazing Jingle Bell มากเลยนะคะ ตอนแรกถึงป้าบุญแล้วฝนตกไหม ไม่ตกใช่ไหมครับตอนแรก บีบอดไปทำอะไรมาบ้างครับอาบีบอดเล่า
เดิน
เจออะไรบ้างครับ เจอไดโนเสาร์ไหม
เดิ
ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ไหมครับ
ได้เหรอคะ
โอ้ใหญ่ขนาดไหนลูก ใหญ่มากเลยเหรอ แล้วบิวบอร์ดกลัวไหม
แม่ก็
ไม่กลัวเพราะอะไร
พักของบอม
เพราะอะไรนะ
พักของบอม
อืม ถ้าของจริงกลัวไหม ของจริงกลัวไหมครับ
ตัว
วิ่งไหม
ไม่หนี
ทำไมไม่วิ่งหนีอะลูก เพราะโดนไดโนเสาร์จับกินเลยเหรอ
แม่ดักดิน
เหรอ แล้วพี่บอดเจออะไรอีกครับ พี่บอดให้อาหารอะไรบ้างเอางี้
ให้อาหารแพะ
แพะ
แพ้ร้องไง
บีบอดเอาอะไรให้แพะกิน
โอเคเหรอให้แพะกิน
หรอครับ แพะเยอะไหมครับ
เยอะค่ะ
เยอะเหรอ ให้แพะตัวเล็กตัวใหญ่ครับ
ตัวเล็ก
ตัวเล็กเหรอ แพะร้องยังไงครับ
แบะ
แบะ แล้วเอาอาหารให้ใครกินอีก
โอเคเหรอให้อะไรกินอีก
แครอทให้แค่แพะนี่ครับ ใช่ไหมครับ
นะคะ
แล้วมีอะไรอีก อาหารขวดขวดบีบอดให้ใครครับ พี่ปลาใช่ไหมครับ
ใช่คะ
พี่ปลาเยอะไหมลูก
เยอะ
เยอะเหรอ ให้พี่ปลาบีบอดเจอพี่ดักไหม
เจอคะ
พี่เป็ดร้องไง พี่เป็ดร้องไงครับ
แคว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 
บีบอดตกน้ำหรือเปล่าวันนี้ ตกน้ำปะครับ
มาดอก
ไม่ตกบีบอดเดินเองไหม
เยอะเอง
แล้วบีบอดกินข้าวอะไรครับวันนี้
กินกับกับ
กรอบๆเรียกว่าทอดมัน ทอดมันอะไร
ถ้ามันกุ้ง
ใช่ครับ ทอดมันกุ้งครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
กินกับข้าวผัดกุ้ง กินเยอะไหม ไหนพุงแน่นไหมพุงแน่นไหมพุงพุงแน่นพุงแน่น เออพุงแน่น โอเคครับ วันนี้อร่อยเป็นพิเศษเลยนะครับ ร้านป้าบุญ รู้สึกว่าแบบอร่อยกว่าคราวที่แล้วเยอะมาก แล้วก็โชคดีมากที่ไม่เจอฝนช่วงแรกบีบอกก็เลยได้แบบ enjoy มาก สนุกไหมครับวันนี้
สนุกคะ
เออแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะเข้าโรงแรมกันแล้วนะคะ ต้องดูว่าบิวบอร์ดจะได้เล่นน้ำไหมนะ เพราะว่าตอนนี้ฝนเริ่มปรอยๆเรียบร้อยแล้ว ในแอปบอกว่าฝนจะตกถึงบ่ายสอง ตอนนี้บ่ายสอง
ยี่สิบ
ยี่สิบ ฝนเหมือนเพิ่งตก <laughs> โอเค เดี๋ยวนะว่าบิวบอร์ดจะแบบได้เล่นไหม โอเคนะคะ ไปเจอกันที่ห้องค่ะ บ๊ายบาย จะถึงแล้วนะคะ Grand Center Point Space พัทยา อันนี้ก็คือจะอยู่ใกล้ๆห้างเทอร์มินอลเลยนะ แต่ว่าไม่ใกล้ทะเล ซึ่งเราก็ต้องเลือกเอา อีกสองนาทีถึงอวกาศแล้วนะครับ ทำอะไรอะบิว <laughs> ทำท่าเหมือนปวดอึเลยนะ ไปอวกาศไปทำอะไร ไปดูอะไร ดูอะไรครับ
เนี่ย
ดูอะไรนะ ไปอวกาศทำอะไรนะ
ไปขึ้นดาวอ่ะ
ไปขึ้นจรวดเลยเหรอ จรวดออกไปนอกโลกเลยนะครับอุ้ยบอร์ดเครื่องบิน ใช่ไหมครับ
ใหญ่ไหม
มันบินไม่บิน
เครื่องบินไม่บินน่ะลูก
ปลอมมาเปล่า
Grand Center Point Space พัทยา
เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้ว
ห้องสวยไหม
มาปลาเข้านะ
สวยมาก ไปเลยเดินดูห้องเลย เฮ้ยมีตุ๊กตาให้บิวบอร์ดด้วยบิวบอร์ด
เฮ้ยตุ๊กตาทำไมตัวเล็กจัง พี่ตุ๊กตาสวัสดีครับ
อ่ะพี่บอดถอดรองเท้าก่อนครับ
อืม
ไหนโชว์ตุ๊กตาหน่อยสิครับ ไหนโชว์หน่อยครับ น่ารักไหม
วะ
น่ารัก
โอ้โห พี่เขาให้ตุ๊กตาบิลบอร์ดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่คะ
อู้มีอ่างอาบน้ำให้บิลบอร์ดด้วยนะ
พี่บอลดูท้องฟ้าสิ
อู้บิลบอร์ดดูข้างบน
ข้างบน
มีดาว บิลบอร์ดเห็นดาวข้างบนไหม
เห็นคะ
เออ คืนนี้บิลบอร์ดนอนดูดาวเลยนะ
ว้าว
รีวิวห้องนะคะ อันนี้เราได้ห้องนี้นะ
เบียร์มาที่เยอะ
มีตรงนี้ สองศูนย์หนึ่งหก เข้ามาก็คือ มีตู้เซฟ มีตู้วางของเป็นแบบ open นะคะ นี่ ถ้าเดินเข้ามาจากประตูก็จะเป็นมุมนี้ ห้องน้ำก็กว้างขวางนะ นี่จ้าเอบิวบอร์ด bye bye หน่อย มีอ่างอาบน้ำ ทุกอย่างก็จะดูแบบล้ำๆนิดนึง แบบมีสภาพอากาศ ตอนนี้ฝนหยุดฝนตก เวลา นี่มี shower box ให้ ตู้เย็นกินฟรีไหมเอ่ย
ฟรีหมดเลยฟรีหมดเลย
ฟรีหมดเลยนะคะ ก็คือมีน้ำอัดลมให้ กับน้ำส้มนิดหน่อย น้ำเปล่า โอ้ยก็จะเป็นธีมอวกาศ เริงร่าสุดๆเลย บิวบอร์ดนอนดูอะไรครับลูก
ไฟ
ดูไฟ ไม่ใช่ เราไม่เข้าธีม เราต้องดูอะไร
ดู
ดู
ตา
ดูดาว
ดู ดาว
ใช่ ดูไฟไม่ได้ลูก เราไม่เข้าธีมนี่ ดูดาว กลางคืนก็จะเห็นชัดมากเลยนะ มีแสงเหนือก็มีดาวด้วย วิวก็จะเป็นวิว สวยนะ วิวทะเล อ่ะกดแสงหน่อย คือ วิวพัทยาเลย อันนี้เขาเรามีอะไรได้อะไรมาบ้าง
ได้มาห้าเหรียญกับที่ใส่ข้อมือ
อ๋อ เดี๋ยวเราลงไปเล่นสวนน้ำใช่ไหม อันนี้เราต้อง
ใช่ใช่ใช่
ใส่
<clears throat> กับพวกซาวน่าต่างๆชั้นสามสิบเอ็ด
อ่ะ คืนนี้พี่บอดนอนกับพี่หวา
ดาว
นอนดูดาวไหนมาดูสิ โอ้เราต้องปิดไฟมืดๆนะ เราถึงจะเห็นดาว เดี๋ยวคืนนี้พี่บอดนอนดูดาว <laughs> คนนี้ชื่ออะไรครับ What is your name? What is your name? ฮะตอบได้ไหม ชื่ออะไรครับ ไม่ตอบเหรอ ไม่ตอบไปเลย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  เดี๋ยวเรากำลังจะไปคิดขับกันนะ พี่บอดหันมาหน่อย bye bye กล้องหน่อย สนุกไหมครับ
ท่านคะ
<laughs>
เราไปคิดขับไหมครับไปดูไปเล่นของเล่นไหมครับไหมไปซี่ไปดูรถ
วิ่งเลย ลุย Let's วิ่ง ไป กดลิฟต์ลงข้างล่างเลย คิดขับชั้นไหนครับป๊าป๊า
อ้าว
อ้าว L เหรอ L แต่เต้นเต้นโอ้โหพี่บอลมีควันด้วย
ละอองน้ำละออง
เดี๋ยวเรามาเล่นน้ำกันไงลูกเดี๋ยวเรามาเล่นน้ำ
บาบาอุ้มก่อนนะครับ
นี่พี่บอลเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำตรงนู้น
ไปดูกันไปดูกันไปแล้ว
พี่บอลดูสิเดี๋ยวเราไปเล่นตรงนู้นกันนะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดก่อนลูกโหพี่บอลของเล่นเต็มเลยดูไหมครับโอ้โหมีรถเครนด้วยพี่บอลโอ้พี่บอ่ลมีรถด้วยมีเครนด้วยลูก
นี นี่อะไรพี่บอล นี่มันรถไฟเนี่ย หยดนั่งเล่นได้ด้วยนะนั่งไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ พี่ๆเขาปีนเองกันหมดเลยพี่บอล
เออปีนเองลูก ปีนเร็วๆดิเร็วๆ
เอามาเลย
ออกมาเลยลุยลุย ลุยไหม เอาปีนไหมเกี่ยวให้โดนเชือกปุ๊บปุ๊บจะได้แล้วพี่บอล
มันยากจริงๆเลยนะ มันจะยากหน่อยนะเนี่ย
โอ้โหโอ้โหได้แล้ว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 ช้าช้าโอเคอึ๊บดึงดึงเบาๆโอเคได้แล้วหนึ่งตัวโอ้โหได้แล้วหนึ่งตัวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามาวางในเรือ
เอาไหนเอาใส่ในเรือใส่ในเรือ อ่าตกใหม่สิพี่บอลตกใหม่ใจเย็นๆโอเคโอเค
อันนี้
นี่นะอ้าวพี่บอด <laughs> อันนี้ไม่เรียกว่าตกปลาเลยพี่บอดเรียกว่าจับปลา
จับปลา
จับปลามาวางเลยอย่างนั้นนะไม่ต้องตกละไปเลย <laughs> พี่บอดวิ่งไปสิวิ่งไป พี่บอดวิ่งผ่านเลย นี่บอดครับ ไปไหน ไปไหนกันครับ
ไปกินข้าว
หิวไหมครับ
หิวคะ
เล่นน้ำสนุกไหมครับ
สนุกคะ
โกหก <laughs> ห้องอาหารเปิดหกโมงนะคะแต่บิวบอดหิวข้าวพี่บอดจะกินอะไรครับลูก
เกม
กินของกินไอ้นี่ก่อนกินกินแบบของข้าวก่อนกินข้าวก่อนลูก
อยากกินอะไรบอกมา
อันไหน
เขาบอกว่าอันนี้มะเขือเทศแหนมเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้แหนมไส้กรอกอีสานลูกอันนี้กินไม่ได้เปรี้ยวๆ
อันนี้แหนมเปรี้ยวๆ
ไม่เอานะ
เดี๋ยวมาดูให้
โอ
นี่ปลาอบซอสมะเขือเทศไหมพี่บอดเอาไหม
้ มีของกินเยอะแยะเลย
เอาซอสมะเขือเทศไหมครับอืมโอเคดอกกระหล่ำบดใส่เบคอนนี่พี่บอดกินได้
เอาเนี่ยแล้วนี่
อ่าพี่บอดเอาเส้นสปาเกตตี้ไหม
โอ
เอาคะ
้
โอเคครับเดี๋ยวมาตักให้นะนักเก็ตเอากี่ชิ้น เอากี่ชิ้นนะ
เอากี่ชิ้น
นี่อะไรคะ
นักเก็ต
นักเก็ตครับไก่กรอบๆเอาไหมเอามาให้สามชิ้นนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
กี่ชิ้น
พี่บอกอร่อยเปล่า
อีหู
อ่ะอ่ะโอ้ นี่เลยแบบนอนดูอะไรครับ
นั่นดู
ดูอะไร
ดาว
ดูดาว ดูดาวกับดูอะไรลูก ดาวกับอะไร
แบ่งอะไรครับ
แสงในบิลบอร์ดหึ
ที่มันกันเด็ก
กระดิกกระดิก <laughs> แสงเหนือใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ดูสิ
ต้องการอะไรอีกครับ
วันที่สองแล้ว
อืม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 
พี่บอร์ดพูดสิ day two
ย่อมือถือ
ทู
ดังๆ
ดาทู
day two ไปอะไรไปไหนกันครับ
ไปกินข้าว
บิวบอร์ดจะกินอะไรบ้างวันนี้เช้านี้
กินบะหมี่
กินบะหมี่เหรอ แล้วกินอะไรอีก
กิน
ไข่ต้มไหม
กินไข่ต้ม
โอเคครับงั้นเราไปลุยกันเลยไหมครับ Let's
Go
go ไป
ไปพี่บอล
ตอนนี้ก็คือเป็นเวลา
เร็ว
เจ็ดโมงเช้า
ไปลูกลงลุกเลย
บิวบอกตื่นเร็วมากเราตื่นหกโมงเช้าแถมเบียดเราทั้งคืน
เร็วเร็ว
อ่ะไปเลยวิ่งไปเลยหมาถ่ายอยู่ ไป
พี่บอลลงมาถือป้ายถือลูก
ไปไป
เอาขับไปเลย
เอาเบียดเข้าไปพี่บอยกดลิฟต์ลงตรงไหน
ไปก่อน
ไปกดลิฟต์ลงไหนครับ ไปพาท่านผู้ชมไปกดลิฟต์ลงไหนครับ ไป
พี่บอลที่กดไปอยู่ไหนนะ
ลิฟต์ลงตรงไหนลูก
ลงนะลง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 โอเคเก่งมาก
โอเค โอ๊ยมาแล้ว เร็วมากพี่บอยว่าลิฟต์อันไหนมา ลิฟต์อันไหน ลิฟต์ตัวไหน
ตัวไหนตัวนี้เหรอจริงหรือเปล่า
จริงป่ะ
อ๋อตัวนี้
อุ๊ย มาแล้ว
ตัวนี้ครับ
พี่บอดรักมาม่าป๊าป๊าไหม
รักคะ
รักมากไหมครับ
รักนะคะ
มากขนาดไหนครับ
อืม
โอ้โห
ถึงแล้วครับดูว่า let's go
ไป ห้องอาหารก็จะเป็นห้องอาหารเดียวกันนะคะ กับเมื่อวานตอนเย็นที่เรากิน จะบอกว่าเมื่อวานตอนเย็น แอบโป๊ะให้ลูกหลับแล้วไป
สามท่านครับ
หาบาร์ rooftop นั่งกัน แต่ก็คือสรุปว่าไม่ได้ เพราะว่าห้องอาหารด้านบนสุดก็คือไม่มีแอลกอฮอล์ขายอ่ะ งงมาก ก็จะมีห้องอาหารสองห้องนะคะ ชั้นหกกับชั้นสามสิบสอง
เอาไปไปที่นั่งก่อนบ้าง
ซึ่งจริงๆก็จะเหมือนเหมือนกันแหละเขาบอก ป๊าป๊ากินหมดแล้วอ่ะ ยังไม่ได้ถ่ายเลย ป๊ากินอะไร เออ บิวกินอะไรครับ
หนึ่งหนึ่งหกเจ็ด
ฮะ
หนึ่งหกเจ็ด
มะเขือ มะเขือเทศอ๋อมะเขือเทศ โอเค ชอบไหนเนี่ย ยากิโซบะหมี่ซั่ว อะไรเนี่ย
ดูดีทุกอย่างเลยนะ
น้ำซุป มิโซะ มะเขือเทศ ลวก อ่า ข้าวผัด ฟักทอง ไข่ต้ม มาทุกสัญชาติเลย
อืม
ทุกสัญชาติเลยนะครับ อร่อยไหมครับ เยี่ยมไหม เยี่ยม อูเยี่ยมเหรอครับ หันให้ข้างหน้าอ่ะ โอเคไหมครับ
เงียบไหนทำนี้ ยิ้มด้วย
อืม
ไอ้บอดแคนตาลูปหรือแตงโมหวานกว่ากัน แตงโมหวานกว่าเหรอครับ พี่บอดรักมามาไหม
โบกดิเบียร์โบกโบกโบก
อ่ะ
อืม
อืม
ปะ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  บุ่มมีโบกซะด้วย
ไหนกินน้ำซุปที่พี่บอดครับเต้าหู้ขาว
อ่าน้ำซุปเต้าหู้ขาวครับ
อร่อยไหม ยิ้มหวาน เออเต็มปาก
เอ้ยยิ้มไม่ได้
พี่บอดลงไหมเนี่ย
แล้วก็ปีนขึ้นมาเราปีนท่านี้ปีนขึ้นมา
เหมือนพี่
เหมือนพี่เขาเมื่อวาน
เหมือนพี่เขาเมื่อวานโอเคไปวิ่งอีกรอบนึง
เก่งมากไปทำรอบมา
ไปวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่ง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 
เร็วๆมาทีนี้พี่บอล เดี๋ยวมันจะวิ่ง one two three go
เอาวิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่ง
เยี่ยมมาก
โอ้ตุ่มบะ
แล้วปีนขึ้นเหมือนพี่เขา
เหมือนพี่เขา
ใช่ครับเยี่ยม
เออพี่บอดวิ่งวิ่งวิ่งไปขึ้นไปตะข่ายไหมไปขึ้นตะข่ายไหมครับ ขึ้นตะข่ายไหมขึ้นตะข่ายไหม เอาไม่เอาเหรอ พี่บอดป๊าป๊ากิ้งเลย กิ้ง
โอเค
วันดูดิ
นะ let's go หนึ่ง jump one two three go
โยนเลยพี่บอดโยนเลย โยนเลยโยน
ลืมโยนแน่เลย
โดน
พี่บอยลืมโยนแน่เลยพี่บอยต้องโยนมาอีก
เอาพี่บอดโยนเลยโยนเลยโยนเลย
พี่บอยโยนเลยพี่บอยโยนเลย
โอ้ โอเค
พี่บอดเอาตรงไหนเอาตรงเอาตรงตรง อ่ะพี่บอดกดเลยกดปุ่มตุ๊บ ได้แล้ว
ชุบ
เฮ้ยได้ตุ๊กตาไหม
ปิว
โอ้ยมันแกว่งมากเลยอ่ะ
กดเลย
อ่ะพี่บอดกดกด
โอ้ ไม่รู้สึกการหนีบเลย โอ้โห
ว้าวมาละ
ไม่ทำไม่จบ
โอเคบิวบอดไปป๊าป๊าจะได้ไหม
ตอนนี้ได้หนึ่งรอบเองนี่พี่ว่ากดให้ปลาได้ไหมครับกดเลย
ได้แล้วได้แล้ว
ตุ้ม
อุ้ยอุ้ยพี่บอดโอ้ เฮ้ยพี่บอดพี่บอดได้แล้วเฮ้ยเฮ้ยว้าว พี่บอดหยิบเลยให้พี่บอดหยิบพี่เป็น
พี่ว่าหยิบหยิบ
พี่บอดหยิบ
มหัศจรรย์เลยอ่ะ
ได้ตุ๊กตาแล้วพี่บอดหยิบ
หยิบหยิบหยิบ
ไม่เคยเห็น
ได้เปล่าพี่บอดเปิดเปิดมามาเปิดให้ ได้ไหมครับ
ได้
โอ้ ตุ๊กตาพี่บอดโชว์กล้องหน่อยได้แล้วโอ้โห
นี่หน้าบิง
หน้าไหน
หน้าบิง
หน้าบินนักบินนักบินอวกาศ
อ่ะพี่บอยหยอดให้ป้าหน่อย
โอ้ย
อ๋อมันไม่แต่หัวเหรอ
ใช่
อ่ะพ่อ
เอาไปไป
ตัวไหนดีนะ เอาตัวนี้ได้ไหม ได้ไหมครับ นะ one two three
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่บอดได้แล้วอ้ายอีกนิดนึง
อีกทีนึง ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
พี่บอดได้แล้วได้แล้วรอก่อนรอก่อนป๊าป๊าจะเอาละ ป๊าป๊าจะเอาขึ้นมาแล้วพี่บอด
two โอเค one two three
วาย
อันนั้นน่ะ
โอ๊ย
อันนั้นน่ะหนีบหนึบมากเอาเลย
โอ้อันนี้คือสนุกกว่าข้างล่างเยอะมาก ระวังระวังพี่บอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
ว้าชนชน ชน hit the barrier
ไปเลย ไปเลย
พี่บอดชนอีกแล้วลูก
พี่ว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
พี่บอดชนอีกแล้วลูกชนสนุกไหมขับรถสนุกไหม
พี่ว่าอย่า
สนุก
พี่ว่าอย่าหมุนเร็วสิลูก
ครับ โอ้เก่งมาก
โอ้
ไปไกลเลย
โหพี่บอลขับเร็วมาก
บอดมองทางด้วยลูก
โอ้ย เร่งเครื่องเหรอพี่บอล
หมุนเครื่องยนต์หมุนเครื่องยนต์ หมุนไม่ถึงมามาช่วยหมุนอ่ะบิวบอดเร็วบิวบอดโยกเลยโยกแรงๆโยกแรงๆโอ้โห โอ้ขับเครื่องบินสนุกไหมครับ
สนุกครับ
โอ้โหไปไปขับขับต่อขับต่อไปเร็วๆขึ้นรถกลับบ้านแล้วครับบิวบอดสองวันหนึ่งคืนสนุกไหมครับลูก
อันนี้ ไง สนุก
สนุกมากไหม
สนุกมาก
โอ้บิวบอดง่วงนอนแล้วเนาะ บิวบอดเล่นขับรถด้วยใช่ไหมครับเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
อืมบิวบอดไม่ชอบน้ำใช่ไหมบิวบอดยังไม่ชอบเล่นของเล่นในน้ำใช่ไหมลูกแต่ชอบเล่นทรายเนาะ เดี๋ยวเรากลับมาใหม่ตอนบิวบอดโตนะครับได้พี่สเปซกลับบ้านไปตั้งหลายตัวแน่นี่โชว์หน่อย ตุ๊ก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 นี่ ตึ๊บ <laughs> ป๊าป๊าคีบได้ตั้งหลายตัวแน่เจอกันใหม่คลิปหน้าบิวบอดพูดสิ เจอกันใหม่ครับ
เจอกันใหม่ค่ะ
ยิ้มหวาน บ๊ายบาย บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย Family B Journeys.